โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยวันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งซึ่ง ที่วงรู้สึกมีความสุขมากกับการได้
ครับ
เล่นเพลงฮิตตลอด 6 อัลบั้มแล้วก็ 13 ปีของวง เดี๋ยวให้ลุงตูนพูดแป๊บนึงก่อนนะ <laughs> วันนั้นส่วนตัวแล้ววงมีความสุขมากแล้วก็ได้เห็นแฟนๆ
ครับ
Bodyslam ที่ หลายๆคนเป็นแฟนตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วก็
อ่าครับ
อาจจะด้วยหน้าที่การงานก็ตามไม่ได้ตามมาดูวง บ่อย เหมือนช่วงแรกๆได้กลับมา ร้องเพลงได้กลับมารำลึกถึงเพลงเก่าๆที่เขาเคยตามมาเชียร์วงเคยเดินทางไปกับเพลงเหล่านั้น วันนั้นเนี่ยมัน รู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจทำคอนเสิร์ตครั้งนั้นแล้วก็มีแฟนๆทั่วประเทศมาเกือบ 40,000 คนครับแล้วก็ได้ร้องเพลงที่ไม่ได้ร้องนานแล้วอะไรเงี้ย แค่อยากจะบอกว่าความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยจริงๆมันยังค้างคาอยู่ มันเหมือนว่ามันอยากจะร้องอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ในบรรยากาศแบบนั้น
ในบรรยากาศนั้นฮะ
ใน เพลงต่างๆเกือบ 40 เพลงในวันนั้นเนี่ย แล้วผมคิดว่าพอได้ รู้ว่าจะได้ลงมาเล่นใน ที่หาดใหญ่แล้วเป็น production แบบเดียวกันเป็นเวทีแบบเดียวกันยก ในคอนเสิร์ตวันนั้นผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราไม่ขาดใจแล้วแล้วก็ได้ยก สิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำอีกครั้งหนึ่งใน Bodyslam 13 ยกมาที่หาดใหญ่ในวันนั้นก็ หวังว่าทุกคน ที่เป็นแฟน Bodyslam นะครับไม่ว่าจะอยู่หาดใหญ่ก็ตามหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่คนกรุงเทพซึ่งเป็นแฟน Bodyslam เองที่ตั้งใจจะลงมาที่หาดใหญ่ ในวันนั้นก็จะได้ ร้องเพลง Bodyslam ที่ทุกคนชอบ แล้วก็มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ในรูปแบบแล้วก็ใน เรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคอนเสิร์ต Bodyslam 13 ที่ผ่านมาก็
อ่า
ยังไง ผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ทั่วประเทศก็น่าจะมีแค่ที่หาดใหญ่นะครับที่จะจัดได้ที่เท่าที่กรุงเทพครับ แล้วเจอกันครับไม่อยากพูดอะไรมากแล้วเจอกันวันนั้นครับผมขอบคุณครับ
อ่า นะครับผมอ่ะ